สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
Honda N-Box ถือว่าเป็นรถ Kei-car ตัวถังมินิแวนประตูสไลด์ที่เดินทางมาถึงเจเนอเรชันที่ 3 ในปี 2023 นี้ หลังจากเปิดตัวครั้งแรกในปี 2011 และปี 2017 ตามลำดับ ด้วยรูปลักษณ์ทรงกล่องหลังคาสูงครับ โดยตัวรถรุ่นใหม่จะมีงานออกแบบภายนอกที่โดดเด่น ได้แก่ไฟหน้า LED ทรงกลม ติดตั้งอยู่ในกรอบไฟทรงสี่เหลี่ยม และมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบทึบสีเดียวกับตัวรถ และติดตั้งตะแกรงบริเวณกันชนหน้าขนาดใหญ่ รวมไปถึงเส้นสายด้านข้างที่เรียบง่ายกว่ารุ่นปัจจุบัน นอกจากนี้ยังสามารถเลือกตกแต่งเสริมภาพลักษณ์ให้ดูคลาสสิก ด้วยแพ็กเกจ Fusion Style ที่มาพร้อมกับฝาครอบล้อสีขาว เช่นเดียวกับฝาครอบกระจกมองข้างสีขาว และมือเปิดประตูด้านข้าง ส่วนภายในห้องโดยสารจะมาพร้อมกับจอกลางที่แสดงข้อมูลต่างๆ ที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือขนาด 9 นิ้ว และมาวัดผู้ขับขี่แบบฟูลดิจิตอลขนาด 7 นิ้ว พร้อมกับพวงมาลัย 2 ก้าน และมีการออกแบบให้มีที่วางแก้วครบทั้ง 4 ตำแหน่ง และเพิ่มเติมชั้นวางของที่คอนโซลหน้า และลิ้นชักเก็บของขนาดใหญ่ขึ้น รวมถึงมีการใช้วัสดุหุ้มเบาะที่แตกต่างกันระหว่าง 2 รุ่นย่อย ในรุ่นมาตรฐานจะเลือกใช้วัสดุผ้าโทนสีอ่อน ขณะรุ่น custom จะถูกอัปเกรดไปใช้วัสดุหุ้มหนัง แบบสัมผัสนุ่มที่ใช้โทนสีเข้ม ส่วนในด้านเครื่องยนต์คาดว่าจะใช้ขุมพลังเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซินขนาด 0.6 ลิตร 658 ซีซี ที่ให้กำลังสูงสุด 58 แรงม้าที่ 7,300 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 65 นิวตันเมตร ที่ 4,800 รอบต่อนาที และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงสุด 27 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 0.6 ลิตร 658 ซีซีเทอร์โบ ที่ให้กำลังสูงสุด 64 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 104 นิวตันเมตร ที่ 2,600 รอบต่อนาที และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงสุด 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยจะมาพร้อมกับระบบ Honda Sensing อาทิเช่น ระบบควบคุมการเร่งความเร็วอย่างกระทันหัน ระบบเบรกช่วยลดการชน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนและควบคุมรถเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่เคลื่อนที่ความเร็วต่ำ และระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติเป็นต้นครับ ทั้งนี้ทาง Honda ได้เปิดรับจองตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2023 เป็นต้นไปในประเทศญี่ปุ่น พร้อมชุดแต่งพิเศษ ซึ่งรายละเอียดอย่างเป็นทางการจะเปิดเผยอีกครั้งในเดือนตุลาคมปี 2023 นี้ครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ